ซื้อผ้าห่มอีกผืนหนึ่งไว้ให้ใครซับน้ำตาอ่ะ เดี๋ยวพัดจะไม่ ไม่ย้อนเยอะนะไม่ย้อนความเยอะ อ่า พัดขอเอ่ยชื่อนะคะขอเอ่ยชื่อเจนิสเมื่อเช้านี้เราก็ได้เจอกันแล้วเราก็เจอกันที่ช่องช่องหนึ่งแล้วเราก็สวัสดีทักทาย อ่าแล้วเราก็มีการพูดคุยกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็สายปั่น ขอพูดถึงสายปั่นโดยเฉพาะเลยนะคะ ว่าหยุดเถอะมัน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 เป็นการปั่นอะไรที่ที่ที่ไม่ได้แล้วอะเพราะว่า เอาโดยส่วนตัวแล้วพัดกับ คุณนิดไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะเพราะว่าเรื่องอดีตของเขาก็คืออดีตของเขาเราไม่ก้าวล่วงพัดเคยพูดแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไร อ่าแล้วเขาก็ไม่เคยมาก้าวล่วงพัดถูกไหมคะคือ อย่าพยายามที่จะปั่นหรือว่าจะพยายามที่จะเสี้ยมให้คนสองคนเนี้ย ที่เขาไม่รู้จักกันเลยซึ่งเขาไม่ได้เป็นศัตรูกันเลย เอามาทะเลาะกัน นะคะ
ใครมันปั่น
อ่ามันก็หลายคนนะเนาะ
อ่า
อ่ะมี
โดยเฉพาะคนหนึ่งอ่ะที่มันชอบปั่น
มีพี่จำนงเป็นพยานด้วย
<laughs> อ่า
เราพูดคุยกันแล้วว่าโอเคเขาก็อวยพรพัดว่าคุณพัดเดินทางโดยปลอดภัยนะคะพัดก็บอกว่า ขอบคุณมากเจนี่ถ้าสมมติว่ามีอะไรก้าวล่วงหรือว่าล่วงเกินก็ขออภัยด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ทำความเข้าใจกันแล้ว แล้ว สายเสี่ยมที่บอกว่า เจ้าคุณย่า ก็คือพี่แมว อ่าเป็น เป็นแม่สื่อ ระหว่างอิสระกับอวัสดา ไม่ใช่นะคะ พัดรู้จักพี่แมวตั้งแต่ปีมะโวและ ก็คุยกันโดยตลอด คุยกับพี่แมวโดยตลอดแต่กับอิสระเนี่ยพัดไม่เคยคุยกับพี่อิสระเลย พัดมาคุยกับพี่อิสระนี่ประมาณเดือน เมษา ซึ่งพี่อิสระเขาก็ชี้แจงว่าเขา เอ่อ
มีนาสิ
มีนาเหรอ
มีนาสิ
ประมาณนั้นนะคะ
อ่ะ
พี่อิสระมีการแยกทางกันแล้วกับเจนิสเจนิสพัดขอขอโทษนะคะที่ต้องเอ่ยชื่อเพราะว่ามันมีคนปั่นระหว่างเราสองคนพัดไม่อยากให้เรามีปัญหากันนะคะพัดก็ไม่ได้มีปัญหากับคุณคุณก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพัด เพราะฉะนั้นสายปั่นก็ผิดหวังนิดนึงนะคะมันก็มีหลายช่องอะนะที่เอาไปปั่นไม่ว่าจะ นู่นนี่นั่น เลิกเถอะค่ะอย่างน้อยๆคุณต้องมีความ ละอายบ้าง ละอายที่จะพูดออกมาว่าเพราะว่าสิ่งที่คุณพูดอ่ะคุณรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง คุณพยายามที่จะปั่นให้คนสองคนที่ไม่รู้จักเกินอะไรจากกันเลยเนี่ยมาทะเลาะกันมาปะทะกันแล้วคุณก็จะนั่งดู ความหายนะตรงนั้นอ่ะ คุณเลิกเถอะมันเป็นวิถีที่เขาเรียกว่าอะไรชกใต้เข็มขัดอ่ะมันไม่แฟร์ ถ้าเป็นผู้ชายก็ถ้าเป็นผู้ชายนะพัดฝากไว้เลย
อืม
นักเลงชายผ้าชายผ้าสิ้น
อืม
ถ้าผู้หญิง จะเรียกว่าอะไรดีอะ
ดอกทอง
ไม่เราไม่เคยใช้คำนั้น ถ้าผู้ชายเนี่ย ถ้าผู้ชายเอาไปพูดเรื่องระหว่างพัดกับพี่อีกกับคุณนิดเนี่ย ก็คือนักเลงชายพระสิ้น
เออผู้หญิง
ผู้หญิงไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดี
ผู้หญิงนี่เรียกว่า เอ่อ ใครอะไรอ่ะ เรียกว่าอีปีศาจ
ถ้าเป็นผู้หญิงนี่ก็ปีศาจได้เลยนะคุณเพราะว่า
เออแต่ถ้า แต่ถ้าเป็น ครึ่งชายครึ่งหญิงนี่เขาเรียกว่าอะไร อี อะไรนะที่ ไอ้นี่มันแสดงอ่ะ ที่มันที่มันครึ่งผีครึ่งคนอ่ะ
แม่มดเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ เออที่มันมีหลายภาคมากเลยอ่ะเออครึ่งครึ่งผีครึ่งคนอยู่ตลอดเวลาในชีวิต
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้
<laughs> ชีวิตชีวิตมันชีวิตมันจะเดินเบอร์เบอร์มึนมึนตึงตึงเมาเมาอยู่ตลอดเวลา
นิ้งบอกอุ้ยแรงคุณเออพ่อใหญ่อิสระ
<laughs> หนิงบัญญัติหนิงบัญญัตินุงหนิงบัญญัติ
ครึ่งบกครึ่งน้ำ
เอ่อ
อ๋อโอเคครึ่งบกครึ่งน้ำ
บัญญัติครึ่งความมาหน่อยได้ว่าเอ่อไอไอครึ่งผีครึ่งคนจะชายก็ไม่ชายหญิงก็ไม่หญิงอะไรมันมันมันต้องเรียกว่าอะไร อีคนสวยด่าแบบนี้น่ารักดีกว่าโอ้ย
ใช่อีคนสวย
อืม
คืออ่าถ้าผู้ชายอะนะช่องคุณก็ก็มีทรัพย์เป็นแสนใช่ไหมคะคุณไม่ละอายใจบ้างหรอที่เอาผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ช่องเขามีแค่กี่คนวะ
สี่ร้อยกว่าคนอ่า
สี่ร้อยเฮ้ยสู้ให้สมศักดิ์ศรีหน่อยดิ เอาตรงๆมีความรู้นี่
อืม
สู้ให้สมศักดิ์ศรีนิดนึง อ่า มาสู้กับพัดเนี่ยมันมันไร้สาระมากเลยนะเพราะว่า ร้อยสี่สิบสี่เอ่อสี่ร้อยสามสิบสามคนณปัจจุบัน
อืม
มันเป็นอะไรที่ทุเรศมันเป็นอะไรที่ไม่สมศักดิ์ศรีของคุณอะ
อีกางเกงเหลืองค่ะมันขี้แตกใส่กางเกงเหรอเจ๊พิมพ์
<laughs> คืออยากขำอะอยากขำมากเลยอะ แล้ว พี่แมวอ่ะมาพูดถึงกลับมาเรามากลับมาประเด็นของพี่แมวพัดรู้จักพี่แมวมานานแล้วแล้วก็คุยกัน มาสักพักหนึ่งนะและเป็นปีแล้วล่ะแล้วก็ พัดอ่ะเป็นคนที่อยากเจอพี่แมวมากเลยบอกพี่แมวว่าพี่แมวเรานัดเจอกันนะซึ่งพัดรู้จักพี่แมวพัดนัดกับพี่แมวก่อนที่พัดจะรู้จัก พี่อิด เพราะฉะนั้นคนที่คิดว่าพี่แมวเป็นหนังหน้าไฟแม่สื่อแม่ชักพอพัก สติ ไม่ใช่ ไม่มี รู้จักกันเอง ไม่ได้เป็นเด็กอนุบาล
เอาเอาไม่ใช่ดิ นิรนามสิ รู้จักพ่อนิรนาม
อ๋อรู้จักกับกันเพราะว่าเพราะเอ่อพี่นิรนามนะคะเพราะว่าเรื่องเรื่องเงินวันนั้นอ่ะเอ่อตอนที่พี่นิรนามเอ่อหาเงินเพื่อที่จะค่าทนายอะไรอย่างเงี้ยเรา
เออ ค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายในการเดินทางของทนายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ปักเอ่อ
เดินทาง เออ
ปัก อะไรวะ
ปัก
ภาษาไทย
เอ่อปักลิงก์ของอิสระ
ปักลิงก์ของอิสระแล้วพัดก็แคปมาแล้ว
เอ่อ ปักลายปักลายของอิสระเออ
ไลน์ไอ ดี แล้วพัดก็เลย add เอ่อคุณอิสระมาพอ add มาปุ๊บ
เออ
ก็บอกว่าพี่คะหนูอยากช่วยสวัสดีค่ะหนูอยากช่วยค่าทนายหนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า เอ่อบัญชีนี้นะอะไรเงี้ยพัดก็เลยโอนให้เขา โอนให้เขาแล้วเขาก็ส่งลิงก์ที่เขาส่งมอบเงินเนี้ยให้ทนาย นั่นคือการคุยครั้งแรกของเราแล้วไม่เคยคุยต่อเลย ไม่มีการคุยกันต่อไม่มีการคุยหลังบ้านใดๆทางนั้นก็คือจบ จบจน อิสระมาโดนฝั่งเดียวกันนี่แหละโจมตีว่า ทำไมเราต้องรับบริจาคนู่นนี่นั่นคือวันนั้นอ่ะมันเป็นวันที่วันหยุดเราเราจะทำความสะอาดบ้านแล้วเราก็เลื่อนหน้าจอเราอ่ะ มามาอยู่ที่ช่องอิสระเราคิดว่า กูไม่เคยฟังไอ้นี่เลย <laughs> ไม่เคยฟังไอ้นี่เลยทำไมจะต้องมาฟังอะไรเงี้ยเออล้างมือก่อนแล้วจะมาคุยเอ่อแล้วจะมาเลื่อนหน้าจอหนี พอ คือช่วงที่ล้างมือได้ยินเสียงคุณอิสระพูดคำว่า เรื่องเงินสมทบทำไมจะต้องมาโจมตีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพัดก็เอ้าเงินกูนี่หว่า พัดก็เลยมาชี้แจงว่า เอ่ออย่าโจมตีคุณอิสระเลยมันเป็นเงินส่วนตัวของพัดเงินของพัดพัดอยากช่วยใครก็ได้ไหมคือพัดไม่ได้ขอพ่อขอแม่ขอขอใครทั้งนั้นหรือพัดก็ไม่ได้รับบริจาคจากใครทั้งนั้นคือเงินของพัดเองเงินกูอย่าเสือกกับกูเอาง่ายๆให้พูดคำหยาบๆเลยนะปกติไม่หยาบคือเงินเงินกูอย่าเสือกกับกูได้ไหมอย่าเสือกชีวิตกูกูจะช่วยใครก็ได้ นั่นคือความเป็นจริง แล้วหลังจากนั้น สองสามวันมั้งพัดถึงเข้าไปในช่องพี่อิสระเขาก็เลยให้ประแจ ก็ไปทำหน้าที่เรื่อยๆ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 ก็ยังไม่ได้จีบกัน
ก็ ก็ ก็ก่อนอื่นมันก็ต้องล็อกคอก่อนนะ
คือไม่ได้จีบกันไม่ได้จีบเลย จนวันที่เขาไปไหนวะพี่ไปไป ไปไหนอะเชียงคาน นางเอาเสื้อคู่มาล่อ
เอ
อ่าตอนนั้นอะ
อเสร็จเสร็จเลย
อ่านางเอาเสื้อคู่มาล่อแล้วนางก็บอกว่าก็เลยถามนางตรงๆจีบพัดปะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยนางก็เออเออจีบแหละ <laughs> นั่นคือ พี่อิสระ เลิกกับเจนิสเดือนกุมภา พัดคุยกับพี่อิสระเดือนมีนาซึ่งตอนนั้นยังคุยกันเป็นพี่
เมษาแล้วไอ้ที่ไอ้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 เนี่ยไอ้ไปเชียงคานอ่ะ
เมษา ถ้าคุยกันจริงๆอ่ะ ก็คือเดือนเมษา
เออ เออ
ซึ่ง อย่าดึงคนอื่นมาเลยนะคะพัดขอร้องมันมันไม่ใช่เรื่องจริงอย่าไปดึงพี่แมว
อืม
อย่าไปดึงพี่จำนงอย่าไปดึงพี่พวงอย่าไปดึงคนนู้นคนนี้ไม่มีไม่ค่ะไม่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 เกี่ยวกับใครเลย
เออ เออ โง่โง่แล้วอย่าอวดฉลาดอย่าอวดเก่งกว่าเจ้าของอืม
คือถ้าคุณอยากรู้ความจริง คุณล่อลวงคุณอิสระ <laughs> ไอ้นิก
เอาเสื้อคู่มาล่อเลยไม่ใช่เอากระไดมาล่ออ่าอีเจ๊หนิง ลุงหนิงเขาเอาเสื้อคู่มาล่อไม่ได้เอากระไดมาล่ออืม
<laughs> นั่นแหละค่ะคือพัดไม่อยากให้ไปดึงคนอื่นซึ่งเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง พี่แมวเป็น ผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือซึ่งเขาเป็นผู้ใหญ่จริงๆไม่เคยเอาเรื่องของคนนี้ของคนนั้นของคนนี้มาพูดแกมีแต่ความ
อืม
ปรารถนาดีและห่วงใย วันที่พี่อิดไปรับพัดที่ สนามบินแล้ววัน วันที่สามพี่แมวมาหาใช่ไหมพี่แมวยังช็อก
เฮียแมวยังงงเลย
เออ
<laughs> อิสระมาไงวะ
คุณเอ็มคุณหมายถึงใครคะแกจะตายหาละยังคุณหมายถึงใครคะ
<laughs> อ่า มึงมีปัญหาอะไรเอ็ม
เอาให้เคลียร์
อืม